สวัสดีมีโชคครับผม วันนี้ มารับชมการยกยอดโชคเก้าชั้นนะครับผม วันนี้ยกยอดเจ้าลูกทับทิมสยามนะครับผม เดี๋ยวเรายกยอดเลยเพื่อ อยากได้หน่อของเขานั่นเองนะครับผมนี่นะครับ อันนี้ไม้กระถางประมาณสิบสองนิ้วนะครับผมก็จะยกยอด อายุปีกว่านะครับผม นะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม มีด สเปรย์แอลกอฮอล์ก่อนนะครับผม ทำความสะอาดฆ่าเชื้อก่อนมีด มีดต้องสะอาดปราศจากเชื้อนะครับผม แล้วอันนี้ก็ขาดไม่ได้ก็คือปูนแดงนั่นเองปูนกินหมากเรา เอาไว้ทาแผล นี่นะครับผม เราก็มาทำการยกยอดกันเลย เล็งให้ดีก่อนนะครับเล็งให้ดีๆ การยกยอดกันเลยครับผม น้อยๆมีดต้องคมๆสักนิดนะครับ เพื่อที่จะตัดยอดของเขา ยุงก็เยอะใช้ได้เลยนะครับ ลุ้นไปด้วยกันครับนี่นะครับ เอาเรื่องอยู่นะครับเอาเรื่องลุ้นไปด้วยกันครับ ยกยอดเลยครับ นี่นะครับอือ มีใบเสียไปมั่งก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัดของเขาให้ขาดครับ นี่นะครับ เรียบร้อย ได้ยอดของเขาแล้วโอ้โห รากของเขาก็พอสมควรเลยนะครับนี่นะครับ ได้รากพอสวยนะครับผมรากไม่ยาวมาก นี่นะครับ นี่นะครับได้แล้ว เจ้าทับทิมสยาม ยกยอดกันเลยทีเดียวนะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวเราก็นำไปปลูกนะครับ นี่นะครับส่วนแผลของเขา เราก็จะทาปูนแดงไปนะครับสมานแผล ปูนแดงครับ นี่นะครับปูนแดงทาเลย นี่นะครับ เพื่อสมานแผลเขาครับ กันเชื้อรานะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ทาที่โคนด้วยนะครับอย่าลืมโคนที่เราตัดนะครับผม โอ้ใบก็จะมี หลุดมั่งเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะโอ้ใบสวยซะด้วยใบนี้ นี่ครับ นี่ครับ ตัดหลุดไปเลยครับหนึ่งใบโอ้โหใบนี้ใบสวยซะด้วยนี่นะครับ ใบนี้หลุดไปเลยหนึ่งใบไม่เป็นไรครับผม เราอาจจะได้นอมาตรงหลอดนี้เลยก็ได้นะครับใบนี้เลยก็ได้ ก็จะสวยเลยนะครับผม ครับ รากที่เขา เสียเราก็เก็บออกนะครับผม ดูความสะอาด โคนให้ดีๆนะครับผม เพื่อป้องกัน เชื้อราโคนเน่านะครับผม อันนี้โคนอันนี้เราก็ต้องเก็บไว้ในร่มก่อนนะครับผม ไม่ให้โดนน้ำฝนนะครับผมเพื่อป้องกัน ไม่ให้เขาเน่านะครับผมนี่ครับ แล้วเราก็จะนำอันนี้ไปปลูกกัน นี่นะครับเจ้ายอดนี้ นำไปปลูกกันนะครับผม นี่ครับตัดมา ยอดที่เราจะปลูกกันเลยนะครับผมตอนนี้ นี่นะครับเราก็มีวัสดุปลูก โดยเป็น เจ้ามะพร้าวสับกับเพอร์ไลท์นั่นเองนะครับผมไม่มีอะไรมาก มะพร้าวสับนี่เราก็แช่น้ำไว้ก่อนนะครับหนึ่งคืนนะครับ เราจะปลูกแล้วก็เตรียมกระถาง นี่กระถางน่าจะประมาณ สิบนิ้วนะครับผม นี่นะครับ ผมก็จะลองก้นกระถางด้วย ถ่านหุงข้าวเรานี่เองครับผม ลองก้นกระถางไปเลย นี่นะครับ ลองก้นกระถางไว้เลย ด้วยถ่านหุงข้าว นี่ครับลองต้นกระถางด้วยถ่านหุงข้าวนะครับผม นี่นะครับ ลองต้นกระถางด้วยถ่านหุงข้าวก่อน แล้วเราก็ นี่ครับก็ประมาณนี้ก้นๆนะครับผม ก็ไม่ต้องเยอะมาก เพื่อดูดซับความชื้นกันเชื้อรานะครับผม ถ่าน แล้วเราก็ นำกับมะพร้าวสับ กับเพอร์ไลท์ที่เราเตรียมไว้นะเพอร์ไลท์ก็เป็นการเพิ่มความโปร่งนะครับผม นี่ครับผม เราก็ใส่ไป สักประมาณครึ่งกระถางก็ได้ครับ เนี่ยดู ก็ประมาณครึ่งกระถางนะครับผม นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จับวางไว้เลย ประมาณ ดูให้ตรงกลางกระถางนะครับ นี่ครับแล้วเราก็เอาใส่ไปเลย จับเอาเอาใส่ไป ครับผม ใส่ไปรอบๆนะครับผม ใส่ไปรอบๆเลย ให้เขาอยู่ตัวนะครับผมให้เขาอยู่ทรงไม่ให้เขา ขยับไปไหน นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นการ ทำจำนวนนะครับผมอีกอย่างหนึ่งของโชคเก้าชั้นนั่นเอง ก็คือการยกยอดผม ตอนนี้ผมยกยอดเจ้าลูกทับทิมสยามต้นใหญ่ๆกันเลย นี่นะครับเดี๋ยวเราก็มาลุ้นด้วยกันนะครับว่าตอของเขาจะได้มากี่หนอนั่นเองนะครับผม มาลุ้นกันนะครับผมลุ้นไปด้วยกันด้วยนะครับผม นี่ก็ใส่ประมาณนี้เพราะว่าเขาอยู่อยู่ทรงอยู่ตัวประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่เขาก็อยู่ตัวแล้วแล้วก็นี้ ผมก็จะทำการเอาไปตั้งไว้ ใน น้ำไปรอน้ำไว้ก่อนนะครับใส่น้ำสักประมาณนี้ นะครับผม เอาไปรอน้ำไว้ สักหนึ่งอาทิตย์นะครับผมแล้วก็ไว้ในร่มประมาณหนึ่งเดือนนะครับให้รากเขาเดินดีแล้วเราค่อย เอาออกมา อยู่ใต้สแลมเหมือนเดิมผมจะไม่อบเลยนะครับผมไม่มีการอบนะครับผม นี่นะครับผม ก็สวยงามนะครับผมเรียบร้อย นี่นะครับผมวันนี้ก็ทำ คลิปให้ชมเกี่ยวกับการยกยอดโชคเก้าชั้น ลูกทับทิมสยามนะครับผมนี่นะครับตัดยอดให้ชมเลย ใบอันนี้เขาก็เริ่มแก่แล้วไม่เป็นไร ยกยอดได้เลยนี่นะครับดูสีสันของเขา นี่นะครับผม ก็มา รับชมการยกยอดโชคเก้าชั้นกันนะครับวันนี้ที่สวนดวงประทีปการ์เด้นเนาะ ครับผมก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ขอบพระคุณมากครับที่รับชมสวัสดีมีโชคครับผม